เย้ Pamukkale อยู่ที่ Pamukkale แล้วนะคะ Where are you now in Turkey? โรงแรมที่เรานอนนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 6 ของทริปแล้ว นี่กำลังไปสถานีรถบัสเพื่อที่จะ ต่อรถไฟ Pamukkale นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วเราต้องรีบไปนะคะ เพราะว่าจะต้องไปดูตอนเช้าๆค่ะ แดดจะได้ไม่ร้อนแล้วก็ทัวร์ไม่ลงด้วยค่ะ คนจะได้ไม่เยอะนะ
อยู่บขส
และนี่คือรถตู้ที่เราจะเดินทางไป Pamukkale ค่ะ ถึง Pamukkale แล้วนะคะ อีทัวร์คือขายเก่งมากแล้วปากแซ่บมากค่ะ
ขายทัวร์แล้วเราทำไม่สนใจคือมาบอกว่าตะคอกเราเฉยงงมาก
แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ คนที่นี่น่ารักมาก เว้นแต่อีทัวร์เนี้ยแหละค่ะ พูดจาไม่เข้าหูเลย
ถึง Pamukkale นะคะ คือหิวมาก แล้วร้านอาหารคือไม่เปิดเลยนะคะ แล้วก็คือถ้าเราขึ้นไปตรงนั้นอะกลับลงมากินอาหารมันก็ยากใช่ไหม ก็เลยมาหาอะไรกินเลยบะหมี่กึ่งนะ
รสนี้อร่อยมากนะ
อินโดมี แล้วก็นม ได้นมช็อกโกแลตมากินก่อนหิว รอแป๊บ เขาบอก one minute
หาอะไรรองท้องเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นมาซื้อตั๋วกันเลยค่ะ ตั๋วเข้าชม Pamukkale นะคะ 150 ลีราหรือว่าตก 360 บาทไทยค่ะ
โอเค สแกนตั๋วเข้าไป
ขึ้นมาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องนะคะ กฎก็คือจะต้องถอดรองเท้าเดินนั่นเองนะ
ถึงแล้วค่ะ Pamukkale เดี๋ยวเรามาลอง ร้อนอยู่นะ แตะน้ำครั้งแรกนะคะ ว่ามันจะรู้สึกยังไง ก็ไม่ได้เย็นมากนะ เป็นแบบหินปูน ไม่ลื่น น้ำเย็น <laughs> น้ำเย็น เท้าชา นี่ โอ้ยนุ่มนิ่ม โอ้ย เท้าชา นุ่มนิ่ม โอ้ยเย็นอ่ะ
สำหรับ Pamukkale นะคะ ภาษาตุรกีก็แปลว่าปราสาทปุยฝ้าย ซึ่งอยู่ในเมืองชื่อเดียวกันเลยค่ะ เมือง Pamukkale จังหวัดเดนิสลี ประเทศตุรกี ซึ่งที่นี่ก็เป็นเนินหินปูนสีขาวนะคะ มีความยาวประมาณ 2.7 กิโลเมตร ด้วยกันสูง 160 เมตร ซึ่งเกิดจากน้ำพุร้อนนะคะ ที่นำแคลเซียมคาร์บอเนตมาตกตะกอนกลายเป็นหินปูนสีขาวสวยๆแบบนี้เลย และ Pamukkale นี้นะคะ ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกับเฮียราโพลิสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองค่ะ
อ๋อต้องเดินตรงที่มันมีน้ำเพราะมันจะอุ่น ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทปุยฝ้าย นี่นะคะ สวยมาก จะเป็น หินปูน ขาวๆแบบนี้เลย เหมือนเอาสีมาราด เหมือนมีใครเอาปูนปลาสเตอร์มาราดไว้ เดี๋ยวมันจะมีน้ำเป็นชั้นๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน สวยๆ นี่ก็สวยเนี่ย อยู่ที่ Pamukkale แล้วนะคะ อันนี้ก็ เดินขึ้นไป ตรงนี้คนเยอะมากเลย รถไฟ มันอลังการนะ ถ้าเราแบบว่า <laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ตามธรรมชาติ แบบ เดี๋ยวดูว่า มันปุยฝ้ายจริงๆอ่ะ มัน นี่นะ นี่เป็นปุกปุยเลย มาเดิน เราต้องถอดรองเท้าเดิน เจ้าหน้าที่ไม่ให้ใส่นะคะ โอ้ย แล้วก็ มันก็จะเจ็บๆเท้าหน่อย อากาศที่นี่เย็นมาก 10 กว่าองศา แต่ว่ามีแดดนะคะ มันก็เลยทำให้อุ่นๆ โอเคเลย มา เจ็บเท้านิดหน่อยก็ต้องหาไอ้ตรงที่มัน มีดินขาวนุ่มๆ ทำให้ไม่เจ็บมาก โห ข้างบนคนเต็มเลยอะ <gasps> เราเดินขึ้นมาจากตรงนั้น เดินขึ้นมา นี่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  แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน
มันบังวิวใช่ไหม
น้ำที่ไหลลงมานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเลย ใครที่ติดชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำมาก็สามารถแช่น้ำแร่ได้เลยนะคะ
อ๋อย มาทำไม มาทรมานหนังฉีนเล่นเหรอเนี่ย อยู่ดีๆไม่ชอบทรมานหนังทีน เราต้องเดิน เราต้องมีวิธีเดินตรงโคนๆนี่ไง มันจะไม่เจ็บนะฮะ
การเดินเหยียบบนปราสาทปุยฝ้ายตรงกันข้ามกับชื่อมากๆเลยนะคะ แทนที่จะนุ่มนิ่มใช่ไหมจริงๆ โอ้โห เจ็บเท้ามาก แหลมมาก
เย้ Pamukkale น้ำใสมากเลย ให้ดู เป็นน้ำแร่กับ ปราสาทปุยฝ้าย หินปูนแบบนี้ เราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะข้างบนนี้ ซีบอกว่า ดูเท้า โห แดงแป๊ดเลย โอ้โห ดีนะ เลือดไม่ออก โคตรเจ็บเท้า เราก็ได้เดินมาจากตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเดินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปจนตรงนี้จากเดินขึ้นมาแล้ว เราก็ มา นั่งพักตรงนี้ มีอาหาร มีน้ำส้ม มีอาหาร มีกาแฟ มีน้ำ นี่ก็54 ลีรา ขนม snack ต่างๆ ชุดเชิ้ตให้เช่าถ่ายรูปนี้ นี่หมา นี่หมาสองตัว อุ้ยหมาเยอะมาก เอ้ยหมาเยอะมากอ่ะ นี่ 4 5นู่น หมาเยอะนะคะ แล้วก็มีรองเท้า มีบิกินี่ขาย มีอะไรบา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 ชุดซิล มีพอกโคลนด้วยนี่ มีพอกโคลนที่หน้าด้วยเอาไหม โคลนที่ขี้เท้าคนอื่นเขาเดินกันมาน่ะ มีพอกโคลนด้วยนะ พอกโคลนที่หน้าอย่างเงี้ย เอาเปล่าแร่ธาตุนะแร่ธาตุ พอกหน้าเลย ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เลี้ยวขวา ปีกต้องเข้า ก็เป็นแบบ สถาปัตยกรรมเก่าๆ ของเขา
หลังจากชมความสวยงามของปราสาทปุยฝ้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อไปยังโรงละครเฮียราโพลิสค่ะ เป็นเมืองโบราณนะคะ คือสวยงามมากๆ แต่ว่าเดินขึ้นไกลมากแล้วก็สูงมาก เหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากที่ เดินตรงปราสาทปุยฝ้ายเสร็จก็ มาดูสถาปัตยกรรม เรียกว่าอะไรซาก อะไรเก่าๆ เหมือนบ้านเราก็จะเป็นแบบ วัดเจดีย์อะไรอย่างงี้เก่าๆใช่ไหม ของเขาก็จะเป็นพวก โรงละคร สถานอะไรต่างๆ ของคนในยุคนั้น คือ เศษซาก เสาต่างๆ เราจะขึ้นไป ฟังเสียงหอบ แล้วจะรู้ว่า เหนื่อยใช่ไหม ถ้าจะขึ้นมาดูโอเปร่าขนาดนี้ไม่ขึ้นมาดูหรอก
ถึงแล้วค่ะ นี่คือโรงละครโรมันนะคะ ที่เขาว่ากันว่าสร้างในสมัยศตวรรษที่ 2 โดยการสกัดไหล่เขาทำเป็นอัฒจันทร์สูงขึ้นมาขนาดนี้เลย
สูงมาก โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ อลังการ เหมือนขึ้นสนามบอลอะ เหมือนขึ้นไปดูบอลที่สนามบอลอะแล้วชั้นสูงๆอะ อลังการดี
สำหรับผู้ที่มากับทัวร์นะคะ ไกด์เขาก็จะพาร้องเพลงแล้วก็ปรบมือค่ะ ซึ่งเสียงก็จะก้องมากๆเลยนะคะ ในโรงละครแห่งนี้
ปราสาทปุยฝ้าย เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ตีนแตกครับตีนแตก
ปุยฝ้ายนุ่มนิ่มไหมครับ
นิ่มมาก สิ่งที่เห็น
กับสิ่งที่เป็น มันบอแมน
หลังจากเดินเที่ยว Pamukkale เสร็จแล้วนะคะ เราก็หาอาหารกินค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีอาหารเอเชียด้วย
และ
และเราก็มาได้ร้านนี้นะคะ Asian Kitchen Landscape Restaurant
นี่ก็คือร้านอาหารที่เรามากินกันนะคะ เป็นร้านอาหารเอเชียก็คือมีเกาหลี จีน ญี่ปุ่น แต่ไม่มีไทย ไทยน่าจะเห็นมีเมนูเดียวก็คือต้มยำกุ้ง แต่สั่งไปละ บอกว่าขอเผ็ดเผ็ด very very spicy แบบ level up เลยแบบ เขาก็ถามว่าชัวร์ไหม ชัวร์ไหม นี่ก็ จัดเลยค่ะ วิว ตรงนี้ทุกคนเราได้กิน อาหารที่ใกล้บ้านเมืองพวกเราแล้วนะคะ เป็นอาหารจีนแต่ว่า
เดี๋ยวดูกันว่ารสชาติเป็นจังใดเดี๋ยวรอก่อน
เราบอกเขาว่าโคตร spicy นะ เอาแบบ very very spicy เลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ กับวิว รสโอ้โหดูพริก ดูกระเทียม
สำหรับเมนูนี้นะคะก็น่าจะคล้ายๆกับชาบูมาล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นมาล่าแรงมาก แล้วก็เผ็ดซีด
ได้ยินความสไปซี่เลย
สุดๆเลย
จริง มาดูอาหาร ข้าวผัดกุ้ง แล้วก็ เป็นเกาเหลาเนื้อหม่าล่า อย่างเด็ดอ่ะ โคตรเผ็ด เด็ดมาก อร่อย อร่อย แล้วก็ ข้าวผัดกุ้ง สวรรค์บันดาล
สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปด้วยความฟินกับการกินอาหารเอเชียกับวิว Pamukkale สวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็สิ้นสุดกันเพียงเท่านี้ขอตัวพักผ่อนและไปเจอกันที่ EP 6 ในวันต่อไปได้เลย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ